พรานสาวมะลิ ลูกสาวพรานบุญ ประพันธ์โดย รอรัติการ บทที่ 3 ตอนนี้ทางช่องบุษบาเปิด member ให้ผู้ที่สนใจได้สมัครเป็นสมาชิกกันนะคะ อย่าลืมติดตามรายละเอียดและสมัครกันเข้ามานะคะ สภาพที่คนทั้งสี่กำลังถูกเชือกมัดเอาไว้ มะลิตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด มันได้ผลทุกคนหันมาตามเสียงนั้น ก่อนที่จะเปลี่ยนความสนใจมาที่ต้นเสียง
ไข่มันหล่นมาหาที่ที่จะมาเป็นอาหารของพวกข้าอีก
ใส่ส่งเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษาลัวซึ่งไม่มีใครเข้าใจเลย นอกจากตะเคิง แกจึงส่งสัญญาณออกไป
ใส่ทรงใส่ส่งนี่ข้าเองสหายเคิง <laughs> ตาเท่าเคิงนี่เอง ยังนับว่าข้าเป็นสหายอยู่อีกหรือวะ เอ็งอาสาพาคนข้างนอกมาที่นี่เพื่อจะมาเอาเอื้องจำปาแดงของพวกข้าไป ข้าดูแกผิดไปจริงๆทางเข้ามาเป็นแกคนเดียวที่รู้ถ้าข้าจัดการกับแกแล้วทางเข้ามาที่นี่ก็จะเป็นความลับตลอดไป เดี๋ยวก่อนใจทรงอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ข้ามองเห็นบางอย่างในกลุ่มของพวกมัน
หมอผีเฒ่าประจำเผ่าว่า
ไลลาท่านเห็นควรว่าอย่างไร หนึ่งในคณะของพวกเขามีสาวพรหมจรรย์ ถ้าหากใครได้เลือดสาวพรหมจรรย์มาบูชาผีของพวกเรา และให้ข้าใช้ร่างมัน คนพวกนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป หากพวกมันต้องการดอกเอื้องจำปาแดงเป็นของแลกเปลี่ยน ก็ให้พวกมันเอาไปได้อย่างเต็มที่ ได้ข้าจะลองไปเจรจาดู
ว่าแล้วใส่ส่งก็เดินลงมาจากตั่งนั่งที่อยู่บนเชิงเทิน
มันว่ายังไงหรือตะเคิง
พรานบุญถามด้วยใบหน้าเครียด
มันบอกจะปล่อยทุกคนไปและจะเอาดอกเอื้องจำปาแดงไปเท่าไหร่ก็ได้เพื่อแลกเปลี่ยนกับหญิงพรหมจรรย์ที่มาด้วยมันบังอาจนัก ถ้าจะสังหารพวกมันให้หมดเผ่าก็ย่อมได้แต่ที่ยังรีรอก็เพื่ออยากให้มันคงอยู่ตามวัฏจักรก็เท่านั้น
แต่เมื่อใส่ส่งมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าคนทั้งสามสิ่งที่ได้ยินกลับไม่ใช่อย่างที่เข้าใจ เมื่อใส่ส่งเอ่ยกับทุกคนด้วยภาษาพื้นล่าง
ได้โปรดช่วยข้าและคนของข้าด้วยเถิด ที่พวกเราเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าถูกหมอผีเฒ่ามันบีบบังคับ ในเมืองรั้วนี้ไม่มีใครสู้มันได้ โปรดช่วยจัดการมันให้ข้าด้วยสหายเคิง ที่แท้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เองได้สิไม่มีปัญหาหรอกใส่ส่งพวกข้าจะช่วยเจ้าเอง
พรานบุญว่า พ่อไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้ามะลิว่าก่อนที่จะก้าวเดินออกมาหาไซซง ท่านเอาตัวข้าเนี้ยไปเปลี่ยนกับคนของข้าทั้งสี่คน แล้วให้บิดาข้ากับคนทั้งสี่ออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
ได้เลยไม่มีปัญหา
ไซส่งเดินกลับไปโดยที่มีมะลิเดินตามหลัง เมื่อมาถึงตรงหน้านางหมอผี มันก็หัวเราะด้วยความชอบใจ
<laughs> ดีมากดีจริงๆ
มือที่แข็งปานคีมเหล็กคว้ามับเข้าที่คางของมะลิ แล้วจับหมุนซ้ายขวามองดูอย่างพึงพอใจ ก่อนที่จะปล่อย มะลิต้องใช้ความอดทนอย่างสุดขีด เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองตอบโต้ ทันใดนั้น นางหมอผีเฒ่าก็สั่งปล่อยคนให้ลงมาจากแท่นบูชายัญ ทั้งสี่วิ่งเข้ามาหามะลิ แต่ก็ถูกมะลิร้องห้ามเสียก่อน ไม่ต้องมาหาข้า รีบไปหาตาเข่งกับพ่อพรานนู่น ทางนี้ข้าจัดการเอง ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะมะลิ ผมเป็นห่วง นาทีเอ่ยออกมาอย่างจริงใจ ก่อนที่จะวิ่งไปหาพรานบุญ เมื่อไปถึงแล้วไซส่งจึงเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัด
ในเมื่อพวกเจ้ายอมรับการเปลี่ยนตัวแล้วก็จงพาคนของเจ้าออกไป ใส่ส่งว่ายังไงฮะตะเคิง บอกว่าได้รับการเปลี่ยนตัวแล้วให้เราพาทั้งสี่ออกไปก่อน ไม่ได้นะมะลิผมจะปล่อยให้มะลิมารับเคราะห์แทนพวกผมไม่ได้ คุณนาทีไม่ต้องห่วงมาเถอะทำตามที่มะลิบอก
เมื่อเดินออกไปไม่กี่ก้าวก็ได้มีคนของไซส่งดักรออยู่
พ่อเฒ่าเคิงไซส่งบอกให้ข้าพาทั้งหมดไปรอที่ปลอดภัยเชิญมาทางนี้
ทั้งหมดเดินตามคนของเขาไป
หลบอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ก่อนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วข้าจะมารับ ทุกคนขึ้นไปก่อนผมจะทำเขตอาคมเอาไว้
พรานบุญจัดการเรื่องทั้งหมดอย่างรวดเร็วก่อนที่จะขึ้นไปบนกระท่อมแห่งนั้น
เอาละข้าจะเข้าพิธีเปลี่ยนร่างในคืนพรุ่งนี้ หลังจากนั้น <laughs> <laughs> ข้าจะได้กินเนื้อมนุษย์อันแสนจะอร่อย แม่สาวน้อยนี่ช่างดูงดงาม ถูกใจข้ายิ่งนัก <laughs> ร่างใหม่ของข้า ร่างใหม่ของข้า เจ้าพึงใจไหมล่ะไซทรง เอามันไปมัดติดกับเสาไว้ก่อน
เวลานี้ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าไปแล้ว ไม่นานนัก คนของไสส่งก็ยกสำรับกับข้าวมาให้ กลิ่นนั้นหอมฉุนเรียกว่าน้ำย่อยของทุกคนออกมา จนท้องร้องดังโครกคราก
เดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งกิน
หลังจากนั้นพรานบุญก็บริกรรมคาถาแล้วก็ใช้มือปัดไปมา3 ครั้ง พลันอาหารที่น่ากินนั้นก็กลับแปลเปลี่ยนเป็นเนื้อเน่าที่มีทั้งเส้นผม เศษหิน และพวกหนอนโยเยะเต็มไปหมด
เฮ้ย พราน มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ข้าว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้วล่ะนาย มันไม่ปล่อยพวกเราแน่ ถ้าอย่างนั้นนายพาทุกคนไปก่อน
จะไปยังไงล่ะตะเคิง เดี๋ยวมันก็เห็นนะสิ หลักว่า
ไม่ต้องห่วงนาย เดี๋ยวผมจะใช้คาถาบังตา พาทุกคนออกไปจากที่นี่เอง ตะเคิงจะไปเอาเอื้องจำปาแดงเอง ตะเคิงรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ตะเคิงแวะหามะลิก่อนนะ บอกเรื่องราวทั้งหมดให้มะลิรู้ตัวด้วย แล้วผมจะพาทุกคนออกไปรอที่ต้นกระแบกใหญ่ ริมบึงจระเข้นั่น ตะเคิงจำได้ไหม ได้ ได้ ได้สินาย
กล่าวจบก็กระโจนขึ้น พันร่างแกก็กลายเป็นค้างคาว บินออกไปทันที เมื่อไปถึงก็แจ้งข่าวให้กับมะลิได้รู้ ฮะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตะเคิงรีบไปจัดการเอื้องจำปาแดงก่อนเถอะนะ ข้าจะไปช่วยพ่อพาทุกคนออกไป ตะเคิงผู้รู้ดีว่าเอื้องจำปาแดงนั้นอยู่ที่ไหน มะลิกลายร่างเป็นค้างคาว บินมาหาพรานบุญที่กำลังจะพาทุกคนออกไป พ่อ พ่อ เดี๋ยวข้าจะดูลาดเลาให้นะ ถ้าเจอพวกมัน ข้าจะจัดการกับพวกมันก่อน แล้วพ่อรีบพาทุกคนเข้าไปยังในถ้ำ แต่ต้องรอดูสัญญาณจากข้านะ แล้วมะลิก็บินออกไป พอเจอคนของพวกมัน เธอก็เป่ามนต์นะจังงังใส่พวกนั้น มันได้ผล พวกมันไม่ขยับเขยื้อน ราวกับถูกสาป คนแล้วคนเล่า จนกระทั่งไปถึงทางที่จะออกไปสู่ป่าด้านนอก ส่วนตะเขิงนั้น เมื่อไปถึงดงดอกเอื้องจำปาแดง แล้วก็เด็ดเอาดอกนั้นมา7 ดอก ตามที่รู้มาว่าต้องใช้ดอกมันเท่านี้ถึงจะพอรักษา ดอกของมันมีขนาดเล็กๆ เท่ากับดอกมะลิบ้าน เมื่อได้มาแล้วจึงได้บินออกไปทางยังทางออกที่ทุกคนเพิ่งจะเข้าไป แต่กลิ่นหอมของมันนี้สิจะซ่อนได้ยังไง ที่จะไม่ให้พวกมันได้กลิ่นจนตามตัวเจอ
นาย นาย
ค้างคาวตะเคิง บินตามหลังไปอย่างรวดเร็ว ตะเคิงมาแล้วนาย ตะเคิงมาแล้ว ทุกคนได้กลิ่นหอมอันรันจวนใจนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าคือตะเคิงจริงๆ พรานบุญจึงคลายมนต์ที่บังร่าง ให้ทุกคนกลับมาในด้านปกติอีกครั้ง
ไปพวกเราวิ่งไปถึงปากถ้ำฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะออกมาถึงปากถ้ำ บรรยากาศข้างนอกกับข้างในนั้นช่างต่างกันลิบลับ เมื่อมาถึงฝั่งนี้ยังคงสว่างจ้าในเวลาก่อนเที่ยงที่ดูได้จากนาฬิกา เราจะทำยังไงดีล่ะพ่อ ที่จะไม่ให้พวกมันตามเราออกมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองรับรองว่าพวกมันตามเราไม่ได้แน่ครับ
ลักว่า ก่อนที่จะค้นเอาระเบิดไดนาไมต์ออกมา คงต้องขอบคุณอัลเฟรดโนเบลที่คิดค้นระเบิดชนิดนี้ขึ้นมา มีความรุนแรงในระดับทำลายล้างที่รุนแรงกว่าดินปืนเพียง3 เท่า พรานบุญกับเพื่อนทั้งสามของเขาถึงกับยกโป้งให้คนละ2โป้ง
เอาล่ะครับพรานพาทุกคนไปหลบที่หลังต้นกระบากใหญ่นั่นก่อน
เมื่อทุกคนไปยังระยะที่ปลอดภัยแล้ว เขาก็จุดชนวนแล้วก็ปาเข้าไปทางด้านใน เพียงแค่นับ1 ถึง 3 เสียงดังสนั่นคล้ายแผ่นดินไหวลูกย่อมๆ พร้อมกับการทรุดตัวของถ้ำที่ทุกคนเพิ่งจะพ้นออกมา บัดนี้จะไม่มีใครสามารถเข้าไปในนั้นได้อีก
ผมคิดว่าคนข้างในก็คงไม่ออกมาได้เช่นเดียวกันจริงไหมครับพราน
นาทีว่า
ผมก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยและไม่ประมาทเราจะทำยังไงกับดอกนี้อีกล่ะครับจะได้ไม่ส่งกลิ่นจนพวกมันตามมาถูกไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่ามันชี้ทางให้พวกนั้นเลยนะครับ ใครมีถุงพลาสติกบ้าง
ถุงพลาสติกอย่างนั้นน่ะหรอ ถุงที่นายใส่เสื้อให้ฉันจะใช้ได้ไหมล่ะ
ก็ต้องลองดูนะมะลิ
หญิงสาวรีบรื้อเป้หยิบเอาถุงพลาสติกแบบซิปล็อกที่ใส่เสื้อไว้ด้านใน เพราะเขาเกรงว่าเสื้อผ้าจะเปียกน้ำ พรานบุญรีบรับถุงมาจากบุตรสาว แล้วก็ใส่เอื้องจำปาแดงลงไปด้านใน โชคดีที่ดอกมีกลีบค่อนข้างจะแข็งคล้ายๆกับดอกรัก จึงไม่ได้บอบช้ำเสียหายง่าย หลังจากนั้นเขาจึงได้บริกรรมคาถาทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มอบให้กับนาที เขารับมันมา ก่อนที่จะส่งไปให้หมอทั้งสองที่มีอุปกรณ์เก็บ มันเป็นกล่องขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือเล็กน้อย ด้านในมีไนโตรเจนเหลวที่มีอุณหภูมิติดลบ 195 องศาที่ด็อกเตอร์ทั้งสองเตรียมมา
เอาล่ะครับทุกคนสระนี้มีจระเข้อยู่มากมายทำให้ไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ เราจะไปทางไหนกันได้บ้างล่ะตะเคิง
เดินลัดเลาะอ้อมไปทางโน้นนะนาย ใช้เวลาหน่อยแต่ก็ปลอดภัย
ถ้าอย่างนั้นทุกคนพร้อมไหมหรือว่าจะกินข้าวกันก่อน
ขนมปังถูกนำออกมาแจกจ่ายให้คนละชิ้นแทนคำตอบ คิดว่านี่คงจะพอช่วยบรรเทาหิวได้บ้างนะครับนึกถึงของที่พวกมันเอามาให้กินแล้วไม่อยากกินเนื้อสัตว์เลยพับผ่าสิเราจะเดินกันไปด้วยกินกันไปด้วยเผื่อพวกมันนั้นตามมาทั้งหมดเดินทางกันอย่างเร่งรีบเพราะไม่อยากจะให้มืดค่ำใกล้บริเวณปากทางถ้ำนี้เลยยังไงเสียตราบใดที่ยังอยู่แถวนี้ก็ยังไม่วางใจอะไรได้ทั้งนั้นแต่แล้วธรรมชาติก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ดั่งใจปรารถนาเมื่อแสงสีส้มอบอุ่นเริ่มจะลับเหลี่ยมเขาความเย็นเยือกเข้ามาในมวลอากาศไม่ใช่เป็นเพียงเพราะอากาศหนาวแต่มันเป็นความเย็นที่แฝงไปด้วยความอันตรายโดยที่ไม่รู้ว่าจากสิ่งใดหรือจริงๆแล้วพวกเขารู้แต่หลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยถึงมัน
เอาล่ะครับผมว่าเราพักกันแถวๆนี้ก่อนเถอะเรามาไกลจากถ้ำมากแล้วถ้าคิดจะทำห้างจะทันไหมตะเคิง
มีค่าเท่ากันละนายจะทำห้างหรือไม่ทำอะไรที่จะต้องเจอมันก็ต้องเจออยู่วันยังค่ำรำพังเราสามคนข้าไม่ห่วงหรอกเพียงแต่ว่าเป็นห่วงนายทั้งสี่เท่านั้นแหละไม่เป็นไรหรอกครับพรานอยู่ตรงไหนพวกเราก็จะอยู่ตรงนั้นภารกิจที่เราไปทำบรรลุเป้าหมายแล้วผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เวลานี้ไม่มีใครแบ่งแยกว่านายจ้างหรือลูกจ้างทุกคนช่วยกันเก็บไม้เก็บฟืนเพียงไม่นานก็ได้มาคนละแบกใหญ่ๆเพียงพอสำหรับการใช้ในคืนนี้เนื้อกระทิงที่อุตส่าห์แยกกันมาเป็นอันต้องโยนทิ้งไป ค่ำคืนนี้ต้มบะหมี่ซองปลากระป๋องและน้ำพริกต่างๆที่ซื้อกันมา บ้างก็ตำมาเองส่วนนายฝรั่งทั้งสองก็กินน้ำพริกเผาทาขนมปังใส่หมูหยองไฟถูกจุดล้อมรอบถึง3กองแล้วทุกคนก็นอนอยู่ตรงกลางส่วนมะลินั้นนอนอยู่ข้างๆบิดาเธอสดับรับฟังเสียงสัญญาณป่าที่ผิดปกติตั้งแต่ออกมาจากถ้ำแล้วไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์เสียงแมลงที่จะร่ำร้องให้ได้ยินหรือว่ามันอาจจะตกใจเสียงระเบิดก็เป็นไปได้จึงได้เผ่นหนีไปจากบริเวณแถวนี้จนหมด แม้กระทั่งจระเข้ที่ควรจะเจอบ้างในระยะเดินเฉียดบึงจระเข้นั้นแต่ก็ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวความเหนื่อยอ่อนมันทำให้ทุกคนต้องหลับตาลงให้เข้าสู่ห้วงนิทรายังไม่อาจจะต้านทานมันได้ ยังไม่ทันจะเข้ายามหนึ่ง เสียงผิดปกติก็ดังมา มันมากมาย เสียจนไม่อาจจะคาดเดาจำนวนได้ พ่อ นั่นเสียงอะไรนะ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันกำลังฟังอยู่นี่แหละแต่จับสัญญาณไม่ได้เลยพวกมันมากันจำนวนไม่น้อยเลยนะนั่น
ก็นั่นน่ะสิจะว่าเดินด้วยขาทั้งสี่มันก็เหมือนคานต้วมเตี้ยมจะว่าคานก็เหมือนเดินไม่ใช่ว่าจะเป็นกองทัพจระเข้กำลังบุกมาหาพวกเราหรือพราน นาทีโพล่งขึ้นมา
ผมก็คิดอยู่อย่างนั้นนะครับนายมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวแต่นายไม่ต้องห่วงนะจระเข้เนี่ยมันกลัวไฟตราบใดที่เราจุดไฟมันไม่กล้าเข้ามาแน่
แล้วเขตอาคมจะสามารถป้องกันมาได้ไหมครับพราน
ถ้าเป็นสัตว์ธรรมดาป้องกันไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเป็นจระเข้ที่มาเพราะถูกอำนาจบางสิ่งบางอย่างบังคับให้มาก็ไม่สามารถจะเข้ามาได้
ถ้าคอกคไดเข้ามานี่เราจะเอายังไงไม่มีบังเกอร์ที่ให้เรากำบังเลยหรือพรานนอกจากต้นไม้เนี่ย แซมกับเดลถามด้วยความวิตกกังวล
ใช่สิต้นไม้ก็มีตั้งหลายต้นนี่นาผมว่าเราขึ้นไปอยู่ต้นไม้กันเถอะแยกย้ายกันไป
พรานบุญไปอยู่กับนายฝรั่งทั้งสองส่วนนาทีกับลักอยู่กับตะเขิงและก็มะลิ เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้นาทีได้อยู่ใกล้ชิดกับเธอมีหรือที่สาวเจ้าจะไม่รู้แต่เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาให้แสดงความรู้สึกอะไรให้กันเสียเมื่อไหร่สิ่งเดียวที่ทุกคนต้องทำก็คือต้องรักษาชีวิตให้รอดและจัดการกับพวกที่มาบุกรุกให้จงได้ไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์หรืออมนุษย์ก็ตาม ท่ามกลางความมืดที่มีแต่เพียงแสงสว่างจากไฟสามกองที่กระทบสัตว์ใหญ่ดูเหมือนกับว่ามันจะมากันนับร้อยตกลงว่ามันใช่จระเข้จริงๆหรือว่าเป็นสิ่งที่จำแลงมาเสียงมันฟาดหางไปมาดังปึกปัก เราจะทำยังไงกันดีครับพานเราจะปล่อยให้มันไว้อย่างนี้จนสว่างแล้วคิดว่ามันจะล่าถอยไปไหม
ไม่มีทางหรอกครับ ลองว่ามันได้เฝ้ามันก็จะเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละครับ จนกว่ามันจะได้กินจระเข้พวกนี้มันมากมายเหลือเกินอาหารแถวนี้คงจะไม่พอมัน มันคงจะหิวกระหายมากถึงได้มาเฝ้าพวกเราอย่างนี้แต่การที่จะยิงจระเข้นั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากเพราะเกล็ดของพวกมันแข็งมากเราไม่รู้ว่าจะต้องใช้กระสุนสักเท่าไหร่ถึงจะจัดการกับมันได้หมด
แล้วถ้าใช้ไดนาไมต์ล่ะครับคิดว่าพอจะจัดการมันได้ไหม
แต่แรงอัดอาจจะทำอันตรายพวกเราได้นะครับยิ่งทัศนวิสัยในการมองเห็นและการโยนถ้าไม่ดีไม่แน่ว่ามันอาจจะหล่นใกล้ๆจนทำให้พวกเราต่างก็ได้รับบาดเจ็บนะครับมันอันตรายมาก
ที่ถล่มถ้ำผมใช้8นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางแต่นี่ผมจะลองใช้1นิ้วก่อน แรงอัดไม่มากนักดูว่าพวกมันจะล่าถอยหรือเปล่าพรานไม่ต้องห่วงนะครับลักน่ะเขาเป็นหน่วยงาน EOD ที่เก็บกู้ระเบิดแต่ที่เชี่ยวชาญกว่านั้นก็คือนอกจากการเก็บกู้ทำลายแล้วเขารู้เรื่องระเบิดทุกชนิดนะครับและแม่นยำในการใช้มาก
อ๋ออย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ขัดข้องหรอกครับแล้วแต่นายลักจะจัดการก็แล้วกัน
ขอบคุณครับนาทีแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับว่าแล้วเขาก็ปลดกระเป๋าของตัวเองออกมาหยิบวัสดุเป็นแท่งเล็กๆขึ้นมาพร้อมกับใช้ไฟฉายกราดส่องไปทั่วบริเวณเพื่อดูว่าตรงไหนที่พวกจระเข้อยู่กันหลายตัวและตรงไหนที่มันไกลพอที่เขาจะจัดการ เอาล่ะครับทุกคนถึงอยู่บนต้นไม้ก็ให้หลบอยู่ส่วนหลังของต้นไม้เอาไว้นะครับแนบลำตัวกับต้นไม้เอาไว้ โชคดีที่ต้นไม้ที่พวกเขาอยู่นั้นเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่หลายคนโอบคงไม่ล้มง่ายๆและเป็นที่กำบังได้อย่างดีทุกคนมายืนบนคาคบไม้ส่วนหลังแล้วแนบตัวเข้ากับลำต้นตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญของเรา หรือมือจุดระเบิดนั้นเขามีที่ยิงมันคล้ายๆกับหนังสติ๊กเพียงไม่นานไม่ถึง3วินาทีเสียงระเบิดก็ดังตู้ม ต้นเล็กสั่นสะเทือนเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับล้มต่างรีบฉายไฟสาดส่องดูจระเข้พวกนั้นเห็นมันนอนตายเกลื่อนทั้งแหลกเละและลำตัวขาดพวกที่เหลือรีบหนีตะลีตะเหลือกไปอย่างว่องไว เสียงระเบิดดังขึ้นอีก2นัด และทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเป็นปกติผสานกลิ่นคาวของซากพวกมัน
สรุปว่าคืนนี้เราต้องอยู่บนต้นไม้กันก่อนเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกเมื่อกลิ่นหอมรัญจวนของเอื้องแดงจำปาและกลิ่นก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเสียงหัวเราะที่แหลมก้องมาในอากาศ
<laughs> พวกเอ็งคิดว่าปิดปากถ้ำแล้วข้าจะออกไม่ได้ วันนี้ล่ะข้าจะกินให้หมดเสียทุกคน <laughs>
สายลมที่พัดหวีดหวิวราวกับพายุใหญ่ต้นไม้ที่ใหญ่โตไม่สะทกสะท้านแต่กิ่งใบไม้กลับไหวโยกอย่างน่ากลัวสายฟ้าฟาดเปรี้ยงปร้าง ลงมาอย่างผิดปกติวิสัยเฉกเช่นเดียวกับพายุพลันก็ปรากฏร่างของนางหมอเฒ่าที่บัดนี้มันยืนไหวเอนอยู่ท่ามกลางสายลมแต่ก็ยังปราศจากจากเม็ดฝนปืนทุกกระบอกไม่ว่าจะของนายจ้างและพรานถูกปล่อยกระสุนออกไปแต่ว่าเสียงมันราวกับกระทบกับกำแพงเหล็ก
ยิงสิ ยิงอีกยิงเข้ามา กระสุนของเอ็งมีเท่าไรยิงมาให้หมด
มันหัวเราะอย่างชอบใจเมื่อเห็นว่าพวกมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้นางหมอผีเฒ่ายกไม้เท้ามันขึ้นมาชี้ไปยังต้นไม้ต้นที่ตะเคิงกับมะลิแล้วเจ้านายคนไทยอีกสองคนอยู่มะลิกระโจนลงไปรับลำแสงนั้นด้วยร่างสมิงเสือนิลแต่ทว่าราวกับกระทบกับเหล็กเช่นเดียวกันลำแสงนั้นไม่อาจจะทำอะไรเธอได้เมื่อถึงพื้นก็กระโจนเล่นงานหมอผีเฒ่าทันทีมันก็หลบหลีกได้อย่างว่องไวฟาดไม้เท้าหวังที่จะสังหารเจ้าเสือนิลแต่ด้วยรัศมีสีเงินที่อาบไหลอยู่ทั่วกายคือเกล็ดของเหล็กไหลเปล่งประกายออกมาไม่ว่าจะสาตาวุธอันใด ก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายอะไรเธอได้ดังคำพรานบุญว่าทุกครั้งที่กระโดดผ่านนางหมอผีเฒ่าก็ได้สร้างรอยแผลให้กับมันจนร่างกายเป็นแผลเลือดไหลเยิ้มออกมาทั้งตัวในที่สุดเธอจึงได้คืนร่างกลับมาเป็นคนยืนประจันหน้ากับมันอย่างไม่สะทกสะท้านยังไงนางหมอผีเฒ่าเอ็งอยากได้ร่างของข้านักไม่ใช่หรือยังไงอยากอยู่ในร่างของข้าเพื่อที่จะได้ดูสวยสดงดงามแล้วจะได้ครอบครองไลทรงอย่างนั้นน่ะหรอไม่มีทางหรอกนะ จิตใจสกปรกโหดเหี้ยมอย่างเจ้าน่ะไม่มีวันแม้แต่จะได้สัมผัสร่างของพวกข้าด้วยซ้ำไป ถึงเองจะอยู่ในร่างที่ดีเพียงไหนก็ไม่สามารถที่จะปกปิดความชั่วร้ายของพวกเองได้วันนี้จะเป็นวันตายของเอง
ก็ให้มันรู้ไปสิวะ ว่าข้าจะยึดครองร่างเองไม่ได้
ครั้งนี้ลูกไฟขนาดเท่าผลกระท้อนพุ่งออกมาจากไม้เท้าของมันนับสิบลูกมะลิตีลังกาหลบหลีกได้อย่างน่าหวาดเสียวสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นหรือรู้ว่าฝีมือเธอเก่งเพียงใด ขณะที่มันกำลังง่วนอยู่กับการไล่ล่ามะลิ พรานบุญก็กระโจนลงไปในร่างเสือ ตะเข่งเองก็ออกไปในร่างของจงอางใหญ่ ทั้งสองช่วยกันอย่างรู้มือ สองพ่อลูกหลอกล่อมัน เมื่อจังหวะเผลอ ตะเข่งในร่างของงูก็พุ่งเข้ารัดร่างของมันจนล้มลง พรานบุญเห็นจังหวะเหมาะกระโจนเข้ากัดที่คอของมันทันที ไม่ว่าจะกัดยังไงก็ไม่สามารถจะฝังคมเขี้ยวลงไปในผิวเนื้อของมันได้ มะลิจึงได้เอามีดเหล็กไหลของเธอออกมา แล้วก็เดินเข้าไปหาร่างที่นอนอยู่ ถึงแม้จะพยายามดิ้นยังไง ก็ไม่พ้นจากการถูกพันธนาการ หญิงสาวแทงมีดลงไปที่หน้าผากของมัน เพียงเท่านั้นพรานบุญก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมะลิทันที มันกรีดร้องโหยหวน ดังสะท้านไปในความมืด ร่างนั้นกระตุกเกร็งก่อนที่จะค่อยๆแห้งกรอบและสลายไปพร้อมกับดวงวิญญาณ สิ้นสุดกันเสียที หลังจากนั้นทุกคนก็ได้พักผ่อนกันบนต้นกระบากใหญ่ พอรุ่งเช้าก็พากันเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้าน นาทีจึงให้เงินพรานบุญอีกก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นสินน้ำใจ แต่พรานบุญไม่ขอรับ พร้อมกับคืนเงินในส่วนของเขากับลูก ให้นาทีไปด้วย นาทีก็ไม่ยอมรับคืนเช่นเดียวกัน
ไม่เป็นไรครับพราน เท่านี้ก็เป็นพระคุณกับกระผมอย่างมากแล้ว ผมจะต้องรีบกลับเข้ากรุงเทพเพื่อเอายานี้ไปรักษาคุณลุง คุณลุงอย่างนั้นเหรอครับ นายทรงพลไม่ใช่เป็นเจ้านายของคุณนาทีหรอครับ
เป็นทั้งเจ้านายและก็เป็นทั้งคุณลุงของผมด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ถ้ามีโอกาสผมจะขอติดตามคุณลุงมาท่องเที่ยวป่าด้วย ในโอกาสต่อไปนะครับ ผมไปก่อนนะมะลิ ถ้ามีโอกาสได้กลับมา ผมจะซื้อของฝากมา กล่าวพร้อมกับส่งยิ้มให้ ก่อนที่จะเดินไปขึ้นรถแล้วมุ่งหน้าสู่กรุงเทพ